Speak Out ช่วงที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองช่องอะแกจะไปเข้าช่องไหนล่ะ
เขียวกับแดง เชื่อฉัน สีเขียว
ไฟเขียวไฟเขียว
ไฟเขียวผ่านตลอดไปเลย
Stop.
โอ้ยคุณคะ
Do you have anything to repair?
เฮ้ยบ้าเลย repair อะไรลูก declare declare นี่นู่น declare
Sorry, madam.
เออ
Do you have anything to declare?
เราไม่มีรังแคค่ะไม่มี
เฮ้ยนี่เออเออเราไม่มีเอแคร์ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ถามอย่างนั้นเขาถามว่าพวกเราอะอยู่บ้านบางแคหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้อยู่บ้านบางแคค่ะ
เลยค่ะ
ไม่ได้ถามว่ามาจากบ้านบางแคหรือเปล่า ถามว่ามีใครอ่ะพกแป้งเด็กแคร์มาบ้างไหม
ตอนนี้นะครับคุณอยู่ที่แผนก customs customs ก็คือศุลกากร
ค่ะ
so declare ก็แปลว่าสำแดงครับผม ผมจะต้องขออนุญาตตรวจสอบหน่อยก่อนนะฮะ It's a standard procedure standard procedure ก็คือกระบวนการมาตรฐานของเราครับคำถามที่หนึ่งครับคือ Do you have any arms?
Yes sir.
ก็ arm ไง ถ้าไม่มี arm เนี่ยจะมีมือที่ไหนมาช้อปปิ้งถือกระเป๋าละคะ
อ๋อ
จะแขนด้วนมาแล้วสิ
ถูกของเขาถูกของ
ถูกของเขาครับ นี่ arms นะครับ นอกจากจะแปลว่าแขนเนี่ย arms ยังแปลว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายครับ อย่างเช่น army คือกองทัพบกนะฮะ
แล้ว
เชิญเลยครับ เชิญที่โต๊ะเลยครับ
โอ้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 
ตัวเดิมด้วย
อ่า
เฮียเฮียเฮีย
ไหวไหม
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตตรวจหน่อยนะครับ
โอเคครับ
โอ้
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีเตอร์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 เฮ้ยหมาดิหมาให้ดมหมาไม่ใช่แก
ตำรวจ
อ๋อพอดีสุนัขเป็นภูมิแพ้มันหายใจแล้วไม่ได้กลิ่นอะไรเลยก็ต้องดมเองอะครับ
คุณเป็นคนคุณดมได้เท่าหมาเหรอคะ
เออไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ผมเคยฝึกเคนายมาก่อนครับ
อ๋อ
คุณเป็นอาจารย์ฝึกหมา
ผมฝึกกับหมานี่แหละครับ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
นักเรียนรุ่นเดียวกับหมา
นักเรียนรุ่นเดียวกัน
โอเค
ผมรู้สึกว่าข้างในนี่มีอาหารครับ
เอาละครับใบแรกนะครับเรามาดูนะครับว่าใบแรกนั้นมีอะไรก็อยู่ในกระเป๋าครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยไม่ได้เกมโชว์
อ๋อไม่ได้เกมโชว์แล้วครับ โอ้โห
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาร้า
fermented fish
ข้าวเหนียว
sticky rice ใหญ่
สตอ
sticky โอ้
มันบ่ผิดดอกมากินอาหารไทยมันผิดบ่
ผิดบ่
มันบ่ผิดเด้อแต่เจ้าเนี่ยบ่ฮู้เลยว่าที่ แอล เอ มันก็มีไทยทาวน์มีร้านอาหารไทยเยอะแยะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายกันแบบถูกกฎหมาย เดี๋ยวก่อนนะครับ
ต่อไปนะครับ
Do you have any electronic devices in your bag?
No.
Why are you crying? ร้องไห้ทำไม
I miss my mom.
โอ้คิดถึงแม่
Do you have any electronic devices or not? มีไหมครับ
Just one thing.
มีอะไรครับ What do you have?
Talking dick.
Hey.
The the dick can talk.
อะไร
เรียนนี่
นี่คุณกำลังจะหมายถึง electronic dictionary นะครับโอ้คุณมี dictionary ไฟฟ้า
ก็พูดภาษาไม่เป็นก็เลยต้องเอาเครื่องเขามาพูดไง
อ๋อ แล้วคุณมีอะไรไหมฮะ Do you have any drugs in your bag? Any drugs?
มีไหมครับ อันนี้ตอบแบบนี้ไม่มีแน่นอน
I don't have drug in
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
โอ้โห
นี่ นี่เรื่อง Miserable หรือว่า
<laughs> เลมิส รา
The Phantom of the Opera เนี่ย
เออ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องเรื่องอะไรอยู่
เออ
เล่นเรื่องลำยอง
โอ้โห
Oh my god
นี่คืออเมริกาครับเราผลิตมันเองฮะเราขายมันที่นี่นะครับถูกกว่าที่เมืองไทยเขาขายกันอีกครับ
ค่ะ อ๋อที่ฉัน pre-order ก็ pre-order มาจากอเมริกาเนี่ยนะคะ
แกแกแก pre-order มาเท่าไหร่นะ
สี่พัน
ที่นี่ขายเท่าไหร่คะ
อ๋อก็ไม่ถึงร้อยเหรียญก็ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ
หนักกว่าเดิม
และสิ่งสำคัญครับคือพวกเฟอร์บี้พวกนี้นะครับมันจะมีฐานแล้วก็มีพวกวงจรต่างๆนะมันอันตรายเข้าไปทำ
หนักกว่าเดิม
อุ๊ยตาย
เป็นระเบิดได้แล้วนี่นะครับอะไร
เอาเอามากินเองเอามากินเอง อะไรคะ
คุณ
อะไรคะ
เอาใบมันลุมมาด้วยเหรอครับ
คุณคุณคุณ ลูกค้า WhatsApp มาหาฉันเลยค่ะ
หืม
ว่าเป็นใบบารุมจริงหรือเปล่าเป็นคอลลาเจนค่ะไม่ใช่เป็นใบบารุมก็อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เอามาขายเอ่ออาหารเสริมสำหรับผู้ชายแต่กินเองอ๋อ
อ๋อเหรอ
คุณเอามาเยอะขนาดนี้แล้วทำไมคุณไม่ให้กล่องใหญ่ผม
เมื่อวานไม่มีค่ะเพิ่งให้เพิ่งเอามาวันนี้เดี๋ยวจะให้วันนี้ค่ะ เหรอ
สุดท้ายครับคุณนายของคุณนายคนสวยครับ
ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่ของใช้ส่วนตัวทั้งนั้นแหละ
อ๋อนะฮะมาแล้วครับ
มามามาเอามาเอามา
เฮ้ย
โอ้
ฮะ
นี่เลยนี่เลยกระเป๋าอะไรฮะกระเป๋าคุกกี้อย่างงี้กระเป๋าหลุยติ้งตอง
ทำไมคะ อ่าฮะ
โอ้โหมีป้าดาคุณครับ
ค่ะ
these are fake goods
Yes, it is a fake good
อ่า
แบบก๊อปเกต A A A เลยค่ะ
ก๊อปเกรด A คุณกำลังจะบอกว่าของปลอม fake เนี่ย good ดีเลิศใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ดีเลิศเลยค่ะ
good นอกจากจะแปลว่าดีนะครับ good จะแปลว่าสินค้าเลยครับ fake goods แปลว่าสินค้าปลอมคุณไม่ทราบนะครับว่ากฎหมายของประเทศเราคือคุณห้ามขนของปลอมเนี่ยนะครับเข้าประเทศเรา
อ้าว
อ้าว
You aren't allowed to carry fake goods into the country
จะรอดไหมเนี่ยพวกเราเนี่ย
คุณครับก่อนที่คุณจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ใช่ว่ามัวแต่ไป research นะครับว่าแม้จะไปช้อปปิ้งที่ไหนจะไปถ่ายรูปสวยๆเที่ยวที่ไหนจะไปกินข้าวอร่อยที่ไหนเราจะต้องดูด่านแรกก่อนเลยครับว่าจะไปประเทศเขาเนี่ยเอาอะไรเข้าได้บ้างและเขามีกฎหมายอะไรกันบ้างครับที่สนามบินเข้าใจไหมครับผมเกรงว่า we have to fine you
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine. Sit down, please.
Yeah, thank you.
Thank you. เฮ้ย
เฮ้ย
จะบ้าแล้วครับผมไม่ได้บอกว่า fine ที่แปลว่าสบายดีครับผมบอกว่า
ค่ะ
we have to fine you fine you ก็แปลว่าปรับคุณนั่นเองฮะเราต้องปรับชุดใหญ่ครับหลายกระทงมากเราจะต้องส่งคุณกลับบ้านคุณทั้งสามไม่ได้ไปต่อครับ
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรอ่ะ เห็นไหมแก บอกแล้วอะว่าให้ไปเที่ยวสนเจนสนเจนมาทำไมเนี่ยอเมริกา
ไปสนใจมันก็ไม่ได้เอาของมาขายอะสิ
ไปเลยไปเลยไปกลับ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  โอ้
คืออย่างนี้นะฮะ
ครับผม
เวลาเราเดินทางไปประเทศไหนเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีกฎมีสิ่งที่เขาจะต้องห้าม
นะ
เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องศึกษาก่อนว่าประเทศนั้นเนี่ยเขามีอะไรต้องห้ามบ้างหรืออย่างไร
ค่ะ
หรือถ้าเอาของแบบนี้เขาจริงๆเขาควรจะเข้าช่องสีแดง
ค่ะ อ๋อให้เขาดูว่าได้ไม่ได้
ให้เขาแสดงให้เขาเห็นอ่าได้ไม่ได้นะครับได้
ใช่
อืม
ก็ได้ไม่ได้ก็ต้องอันนั้นทิ้งไป
ทิ้ง วัฒนธรรมวิถีชีวิตเราก็ต้องเรียนรู้ไว้ด้วยจะได้เนียนๆกับเขานะคะ
จ้ะ ใช่นะครับผมและที่สำคัญด้วยครับก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์อภิษฎามากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ อ่า และแน่นอนนะครับก็ต้องขอขอบคุณกุลิโกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เอ ไอ เอส สาม จี ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน เอฟ โออิชิกรีนทีห้าสิบปีเชฟรอนประเทศไทย น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาส แล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับแล้วคืนนี้นะครับเราทั้งสี่คนลากันไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าครับ See you again next Friday คืนนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมกันออกเดินทางด้วยหัวใจ เพื่อชื่นชมคนไทยหัวใจสิงห์
อยากให้คนไทยส่งความรักความห่วงใยถึงกัน เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันครับ คนไทยยูไนเต็ดร่วมชื่นชมคนไทยหัวใจสิงห์